ประจำเดือนอีกต่อไปแล้ว อาการปวดประจำเดือนใครไม่เป็นไม่รู้ แล้วก็เลเวลความเจ็บปวดของแต่ละคนไม่เท่ากัน มันทรมานมากมากจริงๆนะ อาการปวดท้องประจำเดือนมันทรมานมากจริงๆใครรักแฟนนะซื้อไปให้แฟนได้นะ หรือว่าซื้อไปให้ตัวเองกินก็ได้เนี่ยเพราะว่า เราไม่ต้องทนกับการปวดในแต่ละเดือนแล้วแล้วแบบว่าประจำเดือนมาที7 วันอะไรเงี้ยต้องทนเป็นสัปดาห์โอ๊ยมันบ้าไปแล้วอะไม่มีใครอยากจะปวดหรอกใช่ไหม นี่ตัวช่วยตัวนี้เลยค่ะแนะนำค่ะมาเจนต้า ทานแล้วจะไม่ต้องปวดประจำเดือนอีกต่อไปฝ้าก็จะค่อยๆจางลงกระก็จะค่อยๆจางลงใช่แล้วถูกต้องขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับการรีวิว ใช่ทานเข้าไปแล้วคือแบบว่า เมนมาแล้วแบบเลือดสดอะเลือดเป็นสีสดเลือดเป็นสีแดงคือแบบมันไม่ตกค้างในร่างกายเนาะร่างกายก็ขับออกมาเงี้ยแบบ ถ้าเลือดมันหมักหมมอะ มันขับออกมาได้ไม่ได้อะมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลสีดำอะไรเงี้ยเพราะมันอยู่หลายวันไง แต่พอเราทานตัวนี้เข้าไปแล้วก็เพราะว่าระบบไหลเวียนโลหิตดีอะค่ะ ระบบไหลเวียนโลหิตดีมันไม่ตกค้างอยู่ภายในมันระบายออกมา